ค่ะทุกคน Waewaew Channel นะคะกำลังจะไปซื้อของกินที่เวทีมวยค่ะ แต่ว่าน้ำมันรถหมดก่อน เคจิเป็นยังไง เคจิจมดิล่ะลูก เออเคนจิก็ว่าแต่ฉันว่าไม่รู้จักดูโพดแต่ครับมาบอกคนเบิดหมู่บาทแล้วว่าสิไปซื้อปลาหมึกยังบนหอดอยู่ค่ะ น้องนายน้องนายคนเก่งคนหล่อซื้อน้ำมันมาให้ครูแววเดี๋ยวพึ่งค่ะอย่าพึ่งไป นี่น้องนายน่ารักมากขอบใจมากลูกอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวครูแววให้ยี่สิบบาทค่ะอาเคนจิเติมค่ะ ชีวิตครูสาวบ้านนอกนะคะกำลังจะไปซื้อปลาหมึกค่ะ แต่น้ำมันหมดค่ะ แล้วก็มีคอนเทนต์นะคะ โอ้ยหาสูกูสิหมื่นเคนจิเก่งมากฉันไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะโอ้โหลูกจีเก่งมากเติมน้ำมันก็เป็นค่ะ แล้วก็ว่าฉันว่าบอเบิงอ่า โอเคเอาขวดคืนพี่นายลูก น้องนายขอบคุณนะครับ เก่งมากเลย อย่าขับรถสิ่งเข้าใจบอเพราะว่าวันนี้รถมันเยอะเด้อ
ผมเพิ่งกินคอยหนึ่ง
นะขี่คอยยังขี่บอกแห้งหนึ่งซื้อขนมไม้ละสิบบาทฮะ
มายังอย่างแม่น
อ๋อมันบอค่อยได้ครับค่ะ มันจอดอยู่ซื่อๆนี่ปลาหมึกย่างนะคะทุกคนไม้ละสิบบาทใหญ่มากเลยน่ากินมากค่ะแม่ค่ะมากก่อนจ้ามีลูกชิ้นด้วยก๋วยเตี๋ยวแห้งกล่องละสามสิบห้าบาท น่ากินมากเลยกินอะไรลูกก๋วยเตี๋ยวแห้งใช่ไหม อร่อยไหม โอเคกินไปเลยจ้า
ว่าอันนั้นเขาก็สิฉีดยาลงเพิ่นว่า
อ่ะแต่ยานบ่ปลาหมึกจ้า ไม้ละสิบบาท ไม้บอกใหญ่หนึ่ง
เอาคือจังเขาฉีดไว้
นี่ซื้อห้าไม้ โอ้
ไอ้ใจเลย
อันนี้ค่ะ
จ้าจ้าแยกไว้ สิบบาท อันนี้ด้านนี้ของของ แล้วสิมาบ่ ของมันทำจังใหม่
ไป บัวบัว
อันนี้มาวางเลยมานี่มาวางเลย บอกแล้วมาขายนี่
บอกแล้ว
วางเลยเออ
นี่นะจ๊ะ
น่าจะให้ละมามื้อนี้เนาะ
แม่นเราก็บอกเราอยู่ได้
นะ มันนี่ก็ขายได้
ค่ะ
เมื่อวาน